ソリボ。
もしもし สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri ในคลิปสอนทำจะเรียกว่ายังไงเดียเอาเป็นว่าสอนบางอย่างเกี่ยวกับให้กับนักแคสเกมแล้วก็นักดูผู้ชมทุกท่าน โอเค อย่างนี้ดีกว่านะ โอเค ก็จะเห็นจาก channel ของกิฟนะคะ ก็เข้ามาถึงก็จะมีแบบตรงนี้เป็นโปรโมทเฉพาะโปรโมทคลิปล่าสุดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็น playlist อันนี้คือการอัปโหลด playlist ที่สร้างโดย Gibpuri นะคะ แล้วก็จะมีการมีนู่นมีนี่มีนั่นหลายๆอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวพี่จะเริ่มต้นเริ่มจากการสอนทำ playlist ก่อนเลยแล้วกันนะ โอเคค่ะ ให้น้องๆที่อยากจะเป็นนักแคสแล้วก็อยากจะจัดหมวดหมู่วิดีโอนะคะ เข้ามาที่นี่นะคะ เครื่องมือจัดการวิดีโอนะคะ กดเข้าไปเลย กดสิจ๊ะ โอเค เข้าแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วน้องกองก็กดสมมติน้องๆจะทำ playlist พี่จะทำ playlist เอาลัดโอเค พี่จะกดนี้ โอเค เลือก2อันนี้นะคะ พี่จะกดเพิ่มลงในเพิ่มลงในเสร็จตรงนี้ อันนี้ ถ้าน้องกดครั้งแรกน้องจะไม่เห็นตรงนี้นะ เพราะว่านี่คือ playlist ที่พี่สร้างเอาไว้ ก็คือการทำสร้าง playlist ก็คือการแบ่งหมวดหมู่ของคลิปนั่นเองนะคะ ก็น้องกดนี้ใช่ไหมแล้วกดสร้าง playlist ใหม่ แล้วน้องก็พิมพ์ชื่อลงไปนะคะ ก็พิมพ์เป็นเอาลัด DLC อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะคะพิมพ์เสร็จแล้วก็กดสร้างนะคะ ก็จะได้ playlist ขึ้นมานะคะ ก็เดี๋ยวพี่จะกดให้ดูพี่ยังไม่สร้างนะ เพราะว่ามีแค่2คลิป คือปกติแล้วพี่จะสร้างต่อเมื่อมันมี4คลิปหรือ3คลิปแล้วเท่านั้นนะคะ ก็ถ้า2คลิปพี่ก็ยังไม่สร้าง playlist หรอก พี่รู้สึกว่ามันยังไม่จำเป็นนะ โอเค ก็วิธีการสร้าง playlist ก็อย่างง่ายๆอย่างนี้นะคะ กดคลิกสักอันนึงแล้วกดเพิ่มลงในนะจำไว้นะคะ แล้วสร้าง playlist นะคะ ถ้าน้องๆอยากจะแบบ เอ้ย อันนี้จะเอามาไหนๆก็ไหนๆละ เอ้ย อันนี้เราเพิ่งลงไป อันนี้คือคลิปที่พี่ล็อกเอาไว้นะ คือพี่จะ cast เสร็จแล้วก็อัพค้างเอาไว้ก่อนนะคะ ทำงานแบบโหมค้างเอาไว้แล้วก็จะปลดล็อกทุกๆวันตอน 4:30 อะไรอย่างนี้นะ ก็ว่าไป โอเค เราไปดูหน้าแรกก่อนดีกว่าเนี่ยนะ โอเคค่ะ แล้วก็พอสร้าง playlist แล้วเราจะเอา playlist มาแตะมาใส่ข้างหน้ายังไง ซึ่งพี่ใส่จนเต็มแล้วนะคะ จะไม่มีที่สำหรับเพิ่มอีกเดี๋ยวพี่จะทำเป็นลบออกแล้วกันนะ พี่จะลบมาไหนอ่ะเนี่ยเอานี้วะ ไหนนะ ลบเอาอันนี้ออกก่อนแล้วกัน โอเค พอเราลบ playlist ออก คือถ้าหากเราสามารถสร้าง playlist เพิ่มได้ใช่ไหมคะ ให้เราเลื่อนลงมาถึงล่างที่ล่างสุดนะคะ จะมีตรงนี้ เขียนว่าบวกเพิ่มส่วน เห็นไหมมันจะมีรูปบวกแล้วก็เพิ่มส่วนนะคะ ให้เรากดปุ๊บ พอเรากดปุ๊บใช่ไหมคะ ก็จะมี มันจะเขียนว่าสร้างเนื้อหาแถวแนวนอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้เรากดที่เนื้อหาก่อน เรื่องเนื้อหานะคะ เราก็จะสร้างเป็น playlist เดี่ยว playlist เดี่ยวก็คือการสร้าง playlist เดี่ยวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาสร้างแล้วก็จะเป็นหนึ่งเรื่อง หนึ่งเรื่อง แล้วก็เป็น1 2 3 4 5 6 7อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะคะ โอเค เสร็จแล้วถ้าเป็น playlist รวม playlist รวม นี่หลายเนี่ยหลาย playlist หลาย playlist นะคะ หลาย playlist ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบรวมซีรีส์ปลูกผักหรือรวมซีรีส์เกมจีบหนุ่มนะคะ ก็คือในหนึ่งอันอะพอเราคลิกเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเปิดหน้าใหม่แล้วกันนะ พอเราคลิกเข้าไปใช่ไหมคะ ว้าย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค โอเค มันเปิดก็เปิดนะ ก็คือสมมุติเวลาน้องๆที่เป็นผู้ชมนะคะ จะเข้ามาดูนะคะ น้องก็กดตรงนี้ปุ๊บ แล้วมันก็จะขึ้นมานี้ แล้วตรงนี้มันจะเรียงตอนให้เลยค่ะ เพื่อความสะดวกในการชมนะคะ คือสามารถเปิดทิ้งเอาไว้ แล้วก็ไปดูห่างๆจอหรือทำอะไรอย่างอื่นได้ แล้วพอตอนจบตอนที่1 แล้วก็จะเล่นตอนที่2 3 4 5 เรียงไปเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมาเลือก แล้วก็จะเล่นจนถึงจบเลยนะคะ พี่ก็จะสร้างเอาไว้ให้น้องๆดูแบบสบายๆนะคะ โอเค ก็ แล้วสมมติน้องจะดูอันนี้ ก็กดเปิดก็แล้วแต่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เพน playlist เดียวนะ น้องกดตรงนี้ เปิดเข้าไป กดเปิดชมนะคะ มันก็จะเป็น ก็คือเหมือนเมื่อกี้แหละ แต่ว่า ก็จะเป็นตอนเดียวนะคะ ตอนเดียวไล่ยาวลงมาอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้คือเหมือนพี่โปรโมทเพื่อแนะนำยังไงดีล่ะ แนะนำ ตอนที่แบบเรตติ้งดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรตติ้งดีๆคนดูเยอะๆ แล้วก็สร้างกระแสได้เยอะนะคะ อันนี้ก็คือแบบเก่าแล้ว แต่ว่าเป็นเกมเดียวแต่มีหลายซีรีส์และซีรีส์ของแต่ละเนื้อเรื่องนะคะ พี่ก็เลยเอามาทำเป็นอย่างนี้ เพื่อให้น้องสะดวกในการเข้ารับชมนะคะ ก็อันนี้ก็ซีรีส์เกมพวก Harvest Moon อะไรอย่างนี้นะคะ น้องก็สามารถกดเพื่อดูยิงยาวได้เลยนะคะ โอเค ก็เวลาน้องจะสร้างนะ กดเพิ่มส่วนนะคะ ถ้าน้องจะสร้าง playlist เดียวนะคะ นี่สร้าง playlist เดียว โอเค กดปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ให้น้องเลือก playlist ของฉัน ไม่ต้อง อันนี้ช่างมันปล่อยมันไป อันนี้ก็กดค้นหา playlist นะคะ แล้วน้องก็เลือกเอาว่าอันไหนที่น้องๆต้องการนะคะ ก็ เอ้พี่ลบอะไรออกไปนะ เดี๋ยวนะ พี่ลบอะไรออกไปวะ อ๋อ The Sims โอเค พี่ลบ The Sims 3 ออกไปนะคะ แล้วพี่เอา The Sims 3 กลับเข้ามานะคะ หาก่อน The Sims 3 Sims 3 พี่สร้างไว้เยอะ เยอะมากเลย นี่ไง Sims 3 รักต้องห้ามพวกเรา4คนนะคะ โอเค มันจบแล้ว โอเค พอกดมาได้อย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมคะ พี่ก็กดเสร็จสิ้น ปิ้ง ก็จะกลับมาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถเลื่อนตำแหน่ง คือเราจะสลับตำแหน่งใช่ไหม เราก็เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น ชุบ ชุบ ให้อยู่ตรงประมาณไหนดีนะ ขึ้นอีกสักนิดนึงดีไหมนะ ชึบ อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เราอยากให้อยู่ตรงนี้ ก็ปล่อยให้อยู่ตรงนี้นะคะ โอเค หรือถ้าน้องจะสร้างหลาย playlist นะคะ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดู ถ้าน้องจะสร้างหลาย playlist ก็กด แก้ไขตรงนี้ได้นะ ที่เป็นรูปเหมือนดินสออ่ะ เสร็จแล้วน้องก็กด เลือกนี้ แล้วก็เลือกหลาย playlist นะคะ โอเค พอเลือกหลาย playlist แล้ว น้องก็เลือกเลยเพิ่มหลาย playlist โอเค กดเพิ่มใช่ไหมคะ ก็จะมีเยอะแยะเลย แต่ว่า ชื่อส่วน อ๋อ ชื่อส่วนก็คือเหมือน น้องพิมพ์ไปว่า เดี๋ยวนะพี่จะพิมพ์ว่า สอน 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 ทำคลิปสอน พี่ไม่รู้จะ ตั้งชื่ออะไรนะ ก็สอนทำคลิปสอนไปก่อนแล้วกันนะคะ โอเค แล้วก็ค้นหาหลาย playlist กดค้นหานะคะ ก็จะมีเยอะแยะเลย โอเค ก็เดี๋ยวพี่จะเลือกมามั่วๆนะ ปึ๊บ แล้วก็กด เพิ่ม กดไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีนู่นนี่นี่มีนั่น อ๋อ กดซ้ำไม่ได้นะคะ อย่างเงี้ย สมมติพี่จะรวม playlist ทำ RPG Maker นะคะ ก็กดนี้เสร็จปุ๊บ พี่ก็กดเสร็จสิ้น จริงๆมันเพิ่มได้หมด 6-7 อัน หลายๆอันก็ได้นะ แต่ว่า ให้สวยๆก็เดี๋ยวนะ เพิ่มอีกนิดดีกว่า เกม RPG Maker ที่ Butterfly Effect เอาไปแล้ว นิทาน อันนี้อ่ะ มันก็เป็น RPG Maker เหมือนกันอ่ะ กดนี่แล้วก็ อะไรดีว่า ช่างเถอะ เอา อันนี้ Real Horror Story นะคะ ก็สมมุติเราจะเอา6อันนี้นะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้น เชฟ มันก็จะเรียงอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็แบบนี้ไม่สวยอ่ะ เราก็จะเลือกเป็นแบบนี้ ก็ได้ แล้วก็จะเป็นขึ้นเป็นอย่างนี้ให้นะคะ แล้วกดเสร็จสิ้นปุ๊บ ปิ้ง ก็จะได้อย่างนี้เลยนะคะ โอเค แล้วเวลาน้องๆจะมาเข้ามาชมหรือ น้องๆที่ทำเป็นนักแคสนะคะ แล้วอยากจะให้แบบผู้ชมเข้ามาชมได้อย่างง่ายๆสบายๆนะคะ ก็สร้างแบบนี้ได้นะ โอเค เป็นการแนะนำนะ เพื่อ ให้อำนวยความสะดวกแก่ผู้ชม แล้วก็เพื่อสร้างให้ดูเหมือนช่องของเราอ่ะมีรายการที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็คลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะพอแล้วล่ะ ก็สอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็มีน้องหลายคนสอบถามกันมานะคะ ก็พี่ก็มาแนะนำอย่างเงี้ยนะ โอเค ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็โพสต์ถามใต้คลิปนะคะ ถ้าพี่ว่างพี่ก็จะมาอ่านนะ ก็คือช่วงนี้เห็นไหมคะว่ากระดิ่งพี่ขึ้น100ตลอดเลยเมื่อก่อนนะคะ พี่จะอ่านทุกๆคอมเมนต์เลย แต่เดี๋ยวนี้อ่านไม่หมดนะคะ จะอ่านได้เฉพาะแรกๆเท่านั้นอ่ะ อ่านแบบมีเวลาว่างอ่านแค่นิดๆหน่อยๆแล้วก็ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าแต่ละวันข้อความขึ้นมาเยอะมาก อันนี้คือร้อยกระดิ่งก็คือแบบ มากกว่า100อาจจะเป็นพันๆนะคะ ซึ่งพี่ก็ไม่ไหว โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ไปละค่ะ เอ๊ะ คลิปหน้าจะสอนอะไรอะไม่รู้อะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้จะสอนอะไรก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะคะ โอเค ตอนนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ก็สำหรับน้องๆที่ไม่มีปุ่มเพิ่มส่วนนะคะ บวกแล้วก็เพิ่มส่วนนะคะ น้องๆอาจจะเป็นเพราะว่า น้องๆยังลงคลิปได้ไม่เยอะพอนะคะ แล้วก็น้องๆยังสร้าง playlist ได้ไม่เยอะพอนะคะ ก็น้องๆลอง กดสร้าง playlist อย่างที่พี่บอกก่อนนะ สร้าง playlist เหมือนช่วงแรกที่พี่บอกนะคะ แล้วก็สร้างสักหลายๆ playlist แล้วก็มีคลิปเยอะๆพอประมาณนะคะ แล้วน้องๆถ้าน้องๆยังไม่มีเพิ่มส่วนอีกน้องๆลองเข้ามาที่นี่นะคะ เครื่องมือจัดการวิดีโอ โอเค แล้วก็ มาที่ นี่หน้า cast board นะคะ โอเค เสร็จแล้วกดดูช่องนะคะ ลองดูช่องของตัวเองดู นะคะ กดดูช่องเสร็จปุ๊บ พี่คิดว่ามันน่าจะมีให้แล้วล่ะ อันนี้คุณครูเขาบอกมานะคะ พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอย่างนี้จะมีไหม แต่ของพี่มันจะดูไม่ต่างกันนะ เพราะพี่สร้าง playlist จนเต็มแล้วนะคะ แต่ของน้องๆพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะต่างไหมนะ โอเคค่ะ ก็แนะนำเพิ่มเติมแค่นี้นะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย